เออปิดตาเลย
อ่าอันนี้คือใช้ปุ๋ยน้ำที่ที่ให้ไว้เนาะสูตรหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็ใช้ฮิ้ว
เออ
ฝาเหลืองเนี่ยครับดูเขาไหลเนี่ยเขาจะไหลดี
ฟ้าเหลืองกับฟ้า
อ่า เนี่ยครับยอดจะเนี่ยยอดเดินดีมากครับ ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยทางดิน อย่างน้อยก็เดือนละครั้งก็ได้ เนี่ยโอ้โหชุดใหญ่นะเนี่ยใบใหม่ใหญ่มากครับ ใบใหม่ใหญ่มากนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ชุดนี้ใหญ่
แหลมแตกไปโต
อ่า
ปุ๋ย
เนี่ยเนี่ย
เขียวอ่ะ
ปุ๋ยอยากจะให้ไปกับคุณถนอม
จ้า
เออผมถึงจะ
งั้นเราก็ยังเพื่อนก็ไปเอาเขา
เออผมถึงจะมาดูให้
นี่นี่ เนี่ยยอดเดินดีมากครับ มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นที่ว่าไม่ค่อยเดินเนาะเดี๋ยวลองวัดดินให้ เนี่ยครับ อันนี้คืออย่างที่บอกถ้าได้ปุ๋ยน้ำ เจ ซี Grow หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นทั้ง กระแทกใบใหม่แล้วก็ขยายใบเดิมเขาจะแตกเป็นหางกระรอกอย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยชุดชุดเดิมยังไม่สมบูรณ์นะชุดเดิมยังเป็นใบด่างอยู่แต่ชุดใหม่นี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เนี่ยไหลดีนะ <laughs> มีคนมาทักมั้งไหมเนี่ย
เออ โอ้ย
<laughs> เนี่ยดูอ่ะโอ้โหดูยืดเนี่ยดูยืดเป็นคืบเลยครับ
ปีกว่ากว่าหนู
อืมนี่เพิ่งปีกว่าๆโอ้โห
อ่า ลูกเพชรพฤษภา
โอ้สะโอ้ดูนี่นี่ดูต้นนี้เนี่ยสามปีนี้ได้เรื่องแน่เลย เนี่ยใบได้อย่างเงี้ย อันนี้ไหลเป็นศอกแล้วครับ นี่นี่ดูชุดใบไหลเป็นศอก <laughs> โอ้โหเราดูต้น
พาไปดูหลายที่
นี่
โอ้
กว่าจะมาได้
เออ
เนี่ยเนี่ยชุดชุดใบใหญ่มากชุดใบใหญ่
ไหน ก็คิดถึงอยู่อ่ะ
ไม่ลืมหรอกแต่เพียงแต่ว่ามาไม่ได้
เออ จ้า
อ่ามีมีเดี๋ยวเดี๋ยวชุดที่อมใบเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจดินให้
จ้า
ครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ห่วง <laughs> อันนี้อันนี้ฝั่งนี้เขามีพี่เลี้ยงนะ เขามีร่มเขามีร่มของพี่เลี้ยงช่วย
มีหลง
เนี่ยมีร่มเนี่ยไปเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวผมมาที่วัดดินให้อาจารย์
โอ้โหดูเดินดีเนาะ <laughs> เนี่ยใครมาเห็นต้องถามแน่เลยเนี่ยว่าใช้อะไรเนี่ย
เออก็ถามก็เหลือแหวะก็ถามกัน
<laughs> อ่า
ทำไงทำไงว่าเขาซื้อเป็นปีก็ไม่โต
อ่าให้ให้เบอร์หรือนำบัตรพี่เขาก็ได้ครับจะได้ไปช่วยกันดูเนาะอืมดีกว่าเขาไปซื้อนู่นซื้อนั่นแล้วมันไม่ไม่ได้ผล
จ้าแล้วกูเวียนไปบ้านเขานะบ้าน
อ่า
นกนะ
โห เนี่ยล่าสุดเพิ่งไปแต่งกิ่งเมื่อเช้าเนาะ
อืม
โหสองปีปีหน้าเขาเตรียมแล้ว
เออ
เนี่ยครับใบใบเดินดีมากอื้อหือ เนี่ยเนี่ยอันนี้เกินคืบเลยนะ ยอดใหม่เกินคืบเลยครับ นี่นี่โอ้ยฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้มันมีพี่เลี้ยง
มีหลงมาก
<laughs> อ๋อมีร่มเนี่ยเนี่ยมีร่มก็เลยโตโตเร็ว
มีหลงด้วย
อ่าเนี่ยตรงกลางก็ใช้ได้มีมีเหลืองตรงนู้นนะเดี๋ยวไปดู
ที่จำไม่เคยดู
อ่า
เป็นใหญ่ใหญ่
เนี่ยโอ้โหดูต้นนี้ยอดขึ้นบนไปเป็นเมตรเลย <laughs> อืมตอนนี้ฝนยังลงอยู่เนาะเนี่ยอยากมาแต่งกิ่ง
ออกไปแล้ว มันขนมมันก็ใช่ยาฆ่าแมลงไอ้ไหลอะลูก
อ่ายาแมลงยาฆ่าแมลงต้องใช้เรื่อยๆ
เออ
ตัวนี้ใช้ตอนนี้ใช้
หลายที่เขาใช่ไหลอะเขาฉีดไอ้ไหลบางเนี่ยคือเขาสวยอะ
โอ้เขาใช้หลายตัวเวียนกันครับ
เนี่ย
แต่บอกนะถามเขาได้เขาไม่หวงเขาบอกหมดเลย
เนี่ย
แต่ว่ามันต้องใช้พวกอ่ายาแมลงก็ต้องใช้อะมิดา
เนี่ย
ใช้อะบาเมกติน มันต้องเวียนกัน
เออนี่ฉันใช้อัมบาแม็กเนาะ
ใช้ซ้ำไม่ได้ อ่าอะบาเมกตินก็ได้ อิมิดาก็ได้
จะผสมผสมกับไอ้ฮอร์โมนหนูเนี่ย
ผสมได้อ่าใช่ครับเอานี้ใช้อะบาเมกตินใช่ไหมครับ
จ้ะ เออ
โอ้เนี่ยดูดู
ใช้อัมบาแม็กกันนะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ฝนยังลงเนาะกิ่งใหญ่เนี่ยยังไม่กล้าตัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งให้อีกทีนึง
นี่ เออ
อันนี้ถ้าถ้าแต่งกิ่งหน่อยตรงนี้จะสวยเลยครับ
จ้ะ มาแต่งติ้งให้ดีแล้วก็จะเอาขาจ้างเท่าไรก็จะให้
โอ้ไม่เป็นไรมาแต่งให้
หาดิ
<laughs> ก็ของพี่สนมก็ไปแต่งให้ฟรีไม่ได้คิดค่าค่า
ช่วยดูแลบ้าง ว่าช่วยดูแลบ้างไม่ลูกไม่เป็น
อ่า ครับครับ
เออไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยดูให้ไม่ต้องห่วง